เขาสวน ทางยาก
ทางเข้าสวน
ฝน ฝนตกนี่ยากขนาดเลยอะโคตรม่วนมื่นเลยแหละอันนี้นะ
โอ้ขนาดฝนตกยังส่ำนี้
มื่นขนาดเลยนี่
ค่อยๆเด้อ
สบายดีทุกคนพบกับซ่องหมายฟาร์มมีเนาะมื้อนี้ฟาร์มเองกะสิพาทุกคนมาเบิ่งภูทอกเนาะมาลองขึ้นเบิ่งนำกันว่าจะสูงส่ำใดจะ จักคันเนาะคันใดหั่น โอเค เริ่มไปกันเลย เดี๋ยวเฮาสิลองย่างขึ้นไปเบิ่งเนาะว่ามันจะมีจักคัน คือสิ หลายพอสมควรอยู่เนาะคือสิใส่แห้งหลายอยู่ อยู่ทางหันจะเป็น เป็นมีผ้าเนาะผ้าสูงๆโตสีเหลืองๆหันเนาะแล้วก็เป็นเฮือนเป็นหลายๆอันเนาะจะมีหลายๆอันเลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเลย อ๋อทุกคนตอนนี้เราก็ย่างขึ้นมาไกลสิฮอดครึ่งทางแล้วเนาะ ยังมีอีกขึ้นไปถึงเนาะยังมีอีกไกลเติบหน่อยนึงแต่ตอนนี้ฮอดครึ่งทางแล้ว ประมาณนี้ได้วิวงามๆเลย ครึ่งทางจะได้วิวงามๆเลย สำหรับผู้ใดที่อยากเที่ยวอยากชมเนาะยังบ่ทันฮู้เนาะ บางคนก็สิฮู้แล้วอันนี้แม่นภูทอกเด้ออยู่เมืองไชยบุรี ตอนนี้เราก็ใกล้สิฮอด ถึงจุดภูแล้วเนาะ ช่วงนี้จะบ่ค่อยมีคนมาหลายก่อนหน้าโควิดท่านจะมีคนมา ตลอดเลย จะมีคนย่างแถวนี้มีหลายเลย แต่ว่าช่วงนี้จะบ่ค่อยมีคนเนาะเพราะว่ามันมีโควิด ตอนนี้เราก็มาฮอดถึงภูแล้วเนาะจุดสูงสุดที่มี รูป พระพุทธรูปอยู่หั่นนะ เป็นรูปอยู่หั่น แล้วบนนี้จะเป็น บ่อนชมวิวเลยทุกคน ถ้าบ่มีต้นไม้หรือไม่ยังมาบังหั่นนะหั่นเลยจะเห็น เส้นทางเลยเนาะเส้นทางหลวงเส้นทางใหญ่ จะเป็นวิวงามๆเลย โอเคเนาะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นของ หูของ ของใหญ่ๆเลยที่มันตั้งอยู่บนนี้นะ โอเคเนาะตอนนี้เราก็มาฮอดถึงสุดเลย อันนี้ก็คือพระพุทธรูปเนาะ จะมี บอกว่าครบจะมีบอนข้อพรวันเกิดเนาะ จะมีตั้งแต่มือวันจันทร์จนฮอดวันศุกร์เลยสำหรับฟาร์มเองฟาร์มก็เกิดวันพฤหัสเนาะ เดี๋ยวเราจะไปห้าเบิ่ง พระวันพฤหัสเลยเนาะ บางเทื่อฟาร์มก็เว้าถูกเว้าผิดแด่ต้องขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่าฟาร์มก็ห้าก็เริ่มเรียนถ่ายใหม่ก็เลย จะเว้าถูกเว้าผิดแด่ อันนี้จะเป็น พระวันเสาร์เนาะตัวนี้จะเป็นพระวันศุกร์ โอเค ตัวนี้นี่เลยเนาะจะเป็นพระวันพฤหัสพระวันเกิดฟาร์มเดี๋ยวเราขอพรกันเลย กราบว่าไง บ่กราบผิดหรือว่ากราบ ข้อก่อนค่อยกราบหรือว่ากราบก่อนค่อยขอ มื้อนี้เราก็มาเนาะบ่ได้เกี่ยมธูปเกี่ยมเทียนคิดว่าอยู่ถึงนี้จะมีบ่อนเขาเจ้าขายเนาะแต่ก็บ่ได้บ่มีคนขายเนาะเรามื้อนี้เราก็มากราบ ด้วยใจเนาะเราบ่ได้มีธูปมามีเทียนมากราบ ไว้เทื่อหน้าโอกาสหน้าเรามาเราฮู้แล้วเราจะเตรียมมาพร้อมเลยเนาะ เดี๋ยวจะเบิ่งวิวชมวิวแถวๆนี้เนาะว่ามีหยังแด่ อันนี้จะเป็น ทางหนึงอีกต่างหากเด้อ โอเคเนาะ โอเคเนาะอันนี้นี่ก็เป็นจุดชมวิวทุกคน มาอยู่นี่จะเห็นทุกอย่างเลยเห็นภูเขาเนาะภูสูงๆเขาก็จะเห็นเห็นวิวงามๆเลยเนาะ อันนี้ก็คือโป่งเนาะทุกคน เป็นใหญ่ๆแบบนี้เลย ห้อยไว้นี้ ทางฝั่งนี้เป็น ภูผาเนาะ สำหรับมายืนอยู่จุดนี้จะเห็นวิวงามๆเลยทุกคนจะเห็นทุ่งนาเนาะจะเห็นวิวมุมกว้างๆเลยมีทุ่งนาอยู่ทางด้านลุ่มเนาะอันนี้ก็ถือว่าสูงเติบเนาะบอนที่เฮาขึ้นมา จะเป็นบอนงามๆเลยเด้อทุกคนเห็นวิวงามๆ เว้าแล้วก็เว้าอีกเทื่อนึงเนาะสำหรับบอนนี้ มีพายักมาเที่ยวเนาะอันนี้ก็คือภูทอกอยู่ที่เมืองไชยบุรีเนาะ โอเคเนาะมาฮอดนี้เฮาก็ เลาะเที่ยวเบิ่งหมดทุกสถานที่แล้วเนาะถึงสิบ่มีบ่อนให้เที่ยวสมหลายแต่ก็ คุ้มเนาะที่เฮาขึ้นมา เฮาก็มาด้วยแรงศรัทธาเนาะได้มากราบบูชาพระพุทธรูปประจำวันเกิดของเฮาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแต่เท่านี้ก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฟาร์มด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟาร์ม เฮ็ดคลิปต่อไป โอเค บ๊ายบาย